The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยว EP นี้นะจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ฮะ เรื่องผมตั้งชื่อเรื่องไว้ว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดี วิธีการทำงานของมนุษย์ที่มี ผลงานสูง หรือเป็นวิธีการของมนุษย์ที่ผู้คน รักก็ได้นะ ได้หลายอย่างนะ คือ wording คำเดียวอ่ะคือใครเจอเราคนนั้นโชคดี เรื่องราวมันเป็นไงมาไงฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยที่เราส่วนใหญ่เนี่ยนะผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย มีความเป็นตัวของตัวเอง ค่อนข้างสูงนะต้องถือว่ามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง จนมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า personalize ก็คือว่าประมาณว่า ฉันมีความต้องการของฉันแบบเนี้ย ฉันอยากให้ คนอื่นนะเวลาที่ฉันไปซื้อของเวลาที่ฉันไปซื้อกาแฟเนี่ยถ้ามีคนที่มาสนใจฉันจำฉันได้นะ แล้วก็รู้ได้ว่าชอบกินกาแฟแบบไหนรสชาติแบบไหนเนี่ย มันจะรู้สึกดี นะ เท่าง่ายๆถ้าใครเคยเข้าร้านกาแฟชื่อดังนะเข้าร้านกาแฟชื่อดัง ก็เกรงกลัวเหมือนผมก็ไม่รู้นะการที่เราให้พูดชื่อเขาไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่างั้นไม่ต้องสนใจก็ได้นะ คงไม่ได้เป็นอะไรมากมายนักนะครับนะก็ถือว่าเป็นการยกตัวอย่างนะสมมุติว่าเราเข้าร้านกาแฟ Starbucks ในสาขาที่เราเข้าอยู่บ่อยๆคุ้นเคยบ่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อาจจะเป็นตามที่ทำงานหรือว่าอาจจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าที่เราไปที่นั่นเป็นประจำอย่างเงี้ย จนเขาจำเราได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วร้าน Starbucks เขาหลังๆเขาก็จะถามชื่อเนาะแต่บางทีนะฮะแอบบอก ผมพูดชื่อไปอันนึงแต่ว่าน้องเขาอาจจะได้ยินผิดอีกอันนึงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ว่าเอางี้เรื่องนั้นข้ามไปแล้วกันนะก็คือ โดยปกติเนี่ยเขาก็จะถามชื่อแหละว่าพี่ชื่ออะไร นะครับแล้วก็ทานกาแฟแบบไหน รสชาติแบบไหน คือถ้าเราไปบ่อยๆเข้าไปบ่อยๆเข้าไปบ่อยๆเข้าเนี่ย เขาก็จะจำได้ ว่าเราจะชอบทานกาแฟแบบไหนรสชาติแบบไหนจนบางครั้งบางทีเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถามเลยอีกต่อไป ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ดีอ่ะนะเดินเข้าไปถึงแล้วแบบ อ๋อพี่สวัสดีมาปึ้งปึ้งทำให้ได้เลย ไม่ต้องสั่งแล้ว จำเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนใช้บริการเนี่ยคนที่ซื้อสินค้าหรือตัวเราเองเนี่ยที่ซื้อสินค้าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาใส่ใจเราเนาะทั้งที่โอ้โหวันวันนึงเนี่ยมีคนเข้าไปซื้อกาแฟนะไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะแต่เขายังจำเราได้อ่ะ แล้วเราจะอยากไปซื้อที่อื่นเนาะเราก็ไม่อยากไปซื้อที่อื่นแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามาตรงนี้ดีกว่าอย่างน้อยเดี๋ยวเขาอาจจะแนะนำวันนี้มีกาแฟรสชาติใหม่ๆมีขนมอะไรใหม่ๆเขาก็แนะนำเราได้แล้วเราก็รู้สึกว่าการเป็นลูกค้าประจำเนี่ย ถ้าใช้คำว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันรู้สึก luxury มันรู้สึกพิเศษมันรู้สึกมีความพรีเมียมอยู่ในตัวนะผมยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะตอนนี้นะอ่ะอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเราเคยฟังของเรื่องบุรุษไปรษณีย์เนาะ ผมว่าผมเคยฟังหรือเคยได้ยินหรือเคยผ่านตาเนี่ยเรื่องของบุรุษไปรษณีย์ที่แบบว่า บางทีเนี่ยเราจ่าหน้าซองไปไม่ครบอ่ะ หรือจ่าหน้าซองไปแล้วเนี่ยเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับไปแล้วแล้วปรากฏว่ามันอาจจะหลุดลอกลบเลือน มองได้ไม่ครบ แต่ปรากฏว่า พี่ๆบุรุษไปรษณีย์เหล่านั้นเนี่ยนะ สามารถเอาจดหมายของเราไปส่งถึงมือผู้รับได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะอะไร เพราะว่า บุรุษไปรษณีย์เท่าที่ผมรู้ <laughs> เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วบุรุษไปรษณีย์เนี่ยเขาอยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็จำได้หมดแล้ว นะเพราะว่าวิ่งส่งจดหมายอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเวลาอยู่นานพอสมควรนะ ก็จำได้หมดแล้วแหละว่าเอาบ้านนี้คือใครบ้านนี้ชื่ออะไรนะบ้านเลขที่ตรงนี้บ้านเลขที่นี้อยู่ตรงนี้จนบางครั้งบางทีเนี่ย ที่มันมีล้อๆกันก็คือว่า ขนส่ง หรือพวกบริษัทโลจิสติกส์เจ้าอื่นที่อาจจะเพิ่งเปิดมาใหม่ไม่เท่าพี่ๆบุรุษไปรษณีย์เราเนี่ยการไปรษณีย์แห่งประเทศไทยนะสมัยตั้งแต่เริ่มสมัยตั้งแต่การไปรษณีย์แห่งประเทศไทย นะเจ้าใหม่ๆที่ส่งไวๆเนี่ยบางทีไม่รู้จัก ที่อยู่ของผู้รับ ต้องมาถามพี่ๆบุรุษไปรษณีย์หรือให้พี่ๆบุรุษไปรษณีย์พาไปจนถึงที่ที่จะไปส่งของอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันเป็น เรื่องของความเอาใจใส่ในงานอะนะหรือว่ามันเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญด้วยแหละส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญด้วยอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของความเอาใจใส่ในงานจนทำให้เขารู้ว่า บ้านหลังนี้มันอยู่ตรงนี้ คนชื่อนี้ถึงแม้ว่า จะเขียนที่อยู่ในการจัดส่งมาไม่ครบเนี่ยแต่เนื่องจากส่งกันมาบ่อยๆส่งกันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยไม่มีหลงทางแน่นอนไปถูกแน่นอน นะ แล้วจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องนี้ใครเจอเราคนนั้นโชคดีเนี่ย มันก็มาจากหนังสือเล่มนึงแหละคือผมก็ไปอ่านจากหนังสือเล่มนึงนะ เขาไม่ได้เขียนชื่อหนังสือว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะแต่ชื่อหนังสือเล่มนี้เนี่ย ชื่อว่าคนที่ทำงานเก่งที่สุดในโลกเขาทำอะไรกัน นะครับแล้วก็ในเรื่องนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างของบุรุษไปรษณีย์ที่ชื่อเฟร็ดนะ เฟร็ดเก่งที่สุดในโลกแบบไหนอ่ะเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันคือเฟร็ดเนี่ยเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่พยายามเซิร์ฟลูกค้าพยายาม support หรือสนับสนุนหรือ ให้บริการกับลูกค้าแบบ ดีจะไม่รู้จะเรียกว่าดียังไงนะคือเฟร็ดเนี่ยไปหาคนที่เขาแต่งหนังสือเนี่ยนะ คือคนที่เขาแต่งหนังสือเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เฟร็ดเนี่ยเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับแล้วก็ทำหน้าที่หลักๆก็คือส่งไปรษณีย์นี่แหละเขาก็มาส่งไปรษณีย์ตามปกติที่บ้านเขาอย่างเงี้ยนะ แล้วปรากฏว่า เฟร็ดไม่ได้แค่ส่งจดหมายหรือส่งไปรษณีย์ธรรมดาแต่เฟร็ดก็ถามว่าคุณทำหน้าที่อะไรตอนแรกเขาก็กลัวๆนะทำหน้าที่อะไรอยู่บ้านไม่อยู่บ้านอะไรยังไงเขาบอกเอ๊ะบุรุษไปรษณีย์คนนี้แปลกๆนะจะไปอยากรู้เรื่องอะไรของเรามากเกินไปหรือเปล่า นะ สิ่งที่เฟร็ดถามเนี่ย จริงๆแล้วก็คือว่าคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนวิทยากรนะแล้วก็เป็นนักเขียนอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านพอไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนี่ย คุณพี่เฟร็ดที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ก็เป็นห่วงว่าถ้าเอาจดหมายมาส่งหรือถ้าเอาพัสดุมาส่ง แล้วใส่ไว้ในตู้จดหมายคือแถวประเทศอเมริกาเนี่ยนะที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีตู้จดหมายอะไรตู้จดหมายใหญ่ๆเนี่ยนะถ้ามาส่งใส่ไว้ในตู้จดหมายแล้วปุ๊บ ไม่มีคนมาเอาออกไปสักทีนึงเนี่ย นะส่งทุกวันหรือส่งทุกอาทิตย์ไม่มีใครมาเอาออกไปสักทีจนตู้จดหมายเต็มเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นที่ ที่น่าสนใจเกินไปน่าสงสัยเกินไป ต่อใครครับต่อพวกขโมยขโจรไง ก็คืออ้าวบ้านนี้ไม่มีคนอยู่นี่นา ส่งจดหมายไม่มีใครมาเอาเต็มตู้แล้วยังไม่ล้นตู้ออกมาแล้วอะไรประมาณนี้นะเฟร็ดก็เลยเกิดอาการเป็นห่วงว่าเนี่ยเห็นคนเขียนหนังสือคนนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เดี๋ยวขโมยจะขึ้นบ้าน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยอาสาว่าเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเขาเก็บจดหมายไว้ให้ที่อื่นหรือถ้าเขามาแล้วเขาไม่เห็นว่าอยู่บ้านเนี่ยเขาจะยังไม่เอามาส่ง รวบรวมมาเยอะๆทีเดียวแล้วมาถึงแล้วมาให้อะไรประมาณนี้คือเขาไม่ใช่แค่ สักแต่ว่าส่งจดหมาย ฉันทำหน้าที่แล้วนะก็ส่งจดหมายก็ทำหน้าที่ส่งจดหมายตู้เต็มก็เรื่องของแก ตู้เต็มก็เรื่องของเจ้าของบ้านไป แต่นี่คือคิดไปมากกว่านั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า beyond นะคิดไป beyond มากกว่าหน้าที่ของตัวเอง เพราะ เข้าใจว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย นะครับมันจะเกิดความปลอดภัยต่อเจ้าของบ้าน เกิดความปลอดภัยต่อลูกค้าของเขา ซึ่งมันเป็นการนำเสนอสินค้าหรือบริการข้างเคียงนะไม่ใช่โดยตรงนะผมมองว่ามันเป็นโดยอ้อมนะทางอ้อมนะหรือข้างเคียง ที่ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเรื่องของเฟร็ด ถึงแม้จะเป็นแค่แบบเรื่องของบุรุษไปรษณีย์นะ แต่เขายังคิดไปมากกว่างานที่เขาต้องทำอ่ะเอาง่ายๆถ้าพูดถึงผลงานเนี่ยถ้าพูดถึงงานที่คาดหวังก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไปรษณีย์คงคาดหวังเขาว่า ส่งให้ถูกที่ ส่งจดหมายให้ถูกที่ นะ หรือถ้ามากไปกว่านั้นก็คือส่งจดหมายให้ถึงมือผู้รับ ถูกป่ะ แต่เฟร็ดเนี่ยให้บริการมากกว่าส่งจดหมายถึงมือผู้รับอีกเพราะว่าป้องกันอันตรายให้กับผู้รับด้วย นะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้รับด้วย ซึ่ง บางคนเขาไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้าเรากลับมามองในงานของเราอย่างเงี้ยครับ โดยบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็จะยึดติดไง เราก็จะยึดติดว่าอ่ะก็นี่ไงผลงานของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ไง ใน job description ก็กำหนดเอาไว้แล้วไงว่าสิ่งที่คาดหวังคือตรงนี้ ฉันจ้างฉันเท่านี้ฉันก็ทำแค่นี้อะไรประมาณนี้นะ คือมันก็ถูกนะมันก็ไม่ผิด แต่ถ้าคุณจะไปให้สุดคือถ้าจะไปให้ไปไกลกว่านั้นนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาไปไกลกว่านั้นก็คือว่า เขาทำเกินกว่าที่คาดหวัง เขาทำเกินกว่าที่แค่บอกไว้ว่าใน job description ทำอะไรแล้วเขาก็ทำแค่นั้น เขามองไปลึกกว่านั้นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยลูกค้าของเขาต้องการทำอะไรต้องการได้ของแบบไหน ต้องการได้การบริการหรือผลิตภัณฑ์แบบไหน คือเขามองลึกไปกว่านั้นน่ะแล้วผมมองว่า ถ้าจะเอาแบบง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆที่เราสามารถจะเอาไปใช้ได้เนี่ย ให้เรานึกไว้เสมอว่า ถ้าใครมาเจอเราคนนั้นต้องโชคดี อย่างสมมุติอย่างของผมอย่างเงี้ยผมยึดถือว่าใครเจอเราคนนั้นต้องโชคดี ทุกวันนี้เนี่ยมีคนมาถาม มาปรึกษาเรื่องงาน HR กับผมอยู่บ่อยๆเนี่ยถามว่าเรื่องบางเรื่องผมอธิบายยากมากเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เจอหน้าเจอตัวเนี่ยผมก็บอกว่า ได้เดี๋ยวถ้ายังไงโทรคุยเลยได้ไหม <laughs> นะเดี๋ยวโทรไปคุยเลยก็ได้ คือเราก็เข้าใจว่าเขาน่าจะแบบกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างจริงจังไม่งั้นเขาคงไม่หาเรานะเขาคงไปหาคนอื่นก็ได้แต่ถ้าเขามาหาเราเนี่ย เราต้องพยายามช่วยเขาให้ได้ คือขอเอกสารนู่นนี่นั่นมานั่งดูก็ยังดีว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นยังไงนะจริงๆก็แอบบอกตรงนี้ก็ได้ว่า เวลาที่มาถามผมเนี่ยบางทีผมอาจจะมีคำถามย้อนกลับ คือ อย่าได้โกรธเคืองผมนะเพราะว่า บางครั้งบางทีเนี่ย ความจริงหรือสิ่งแวดล้อมแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแล้วผมเป็นประเภทที่ว่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ข้อมูลทั้งหมดอ่ะมันคืออะไร ข้อมูลความจริงทั้งหมดมันคืออะไรผมจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าอ๋อตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะถามย้อนกลับไปละเยอะพอสมควรละเวลาใครไปถามผมถ้าใครมีประสบการณ์นะที่มาถามผมเนี่ยบางทีผมจะถามย้อนกลับไปค่อนข้างเยอะเพราะว่า ถ้าตอบใน ประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่มันอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณอยู่ นะครับจริงๆก็อยากจะทำให้ทุกคนน่ะที่มาถามผมกลับไปด้วยแบบด้วยคอนเซปต์นี้แหละใครเจอเราคนนั้นโชคดีก็อยากจะทำตรงนี้ให้ได้เหมือนกันนะพยายามจะทำตรงนี้ให้ได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ เรามาซะยืดยาวผมว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยโดยคอนเซปต์อันนี้ฮะใครเจอเราคนนั้นโชคดี เป็นวิธีการทำงานของ มนุษย์ทำงานที่มีผลงานสูงมันหมายความว่าไงมันหมายความว่า เราคิดให้ลึก ไปกว่าแค่ ส่งมอบงาน แต่เราคิดให้ลึกไปกว่านั้นคือเขาต้องการอะไรกันจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร คนที่รับงานต่อจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร หรือในมุมกลับกันถ้าเราคิดไม่ออกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรแล้วเราสามารถ ส่งมอบอะไรให้เขาได้มากกว่าแค่งานหรือเปล่า ผมว่าคอนเซปต์ง่ายๆนะถ้าคุณจำแค่ว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดีอ่ะคุณจะมีวิธีการคิด หรือคุณมีวิธีการในการลงมือทำเนี่ยที่แตกต่างออกไปเลยอ่ะนะอยากให้ลองครับอยากให้ลองนะอยากให้ลองว่า คุณลองเป็นเฟร็ดดูสักครั้งถ้าใครสนใจเรื่องของเฟร็ดนะคุณลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็ได้นะครับคนที่ทำงานเก่งที่สุดในโลกเขาทำอะไรกัน ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Fred Factor นะ The Fred Factor ลองดูฮะ นะลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมเชื่อว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับใครเจอเราคนนั้นโชคดีครับสวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ